สวัสดีครับพี่น้องนะครับ ก็พบกับผมเช่นเคยนะครับ ในช่องของแรมโบ้สายลุยคนเข้าป่านะครับ วันนี้ก็ออกมาเดินหาเห็ด หาดอกดินนะครับ ซึ่งเป็นดอกไม้ชนิดหนึ่งที่เขาบอกว่าอร่อยครับ ก็เลยอยากมาลองเดินหาดูนะครับ ก็จะเป็นพืชตระกูลดอกกระเจียวนะครับ ก็จะเป็นดอกขาวๆนะครับ อยู่เรี่ยกระดินนะครับ ก็จะเป็นช่อขึ้นช่อขึ้นช่อขึ้นนะครับ เอ้า วันนี้อาจจะเป็นคลิปวิดีโอสั้นๆนะครับ ในการเดินหาเห็ดนะครับ ก็ถ้าเกิดฟลุกเจอ ก็เดี๋ยวถ่ายให้ดูนะครับ แต่ว่าดอกดินก็เป็นครั้งแรกนะครับ ในการหานะครับ ยังไงนะครับ ก่อนเลื่อนผ่านไปนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe นะครับ กับช่องแรมโบ้สายลุยคนเข้าป่าให้ด้วยนะครับผม วันนี้มาดูกันครับว่าแรมโบ้จะเจอไหมนะครับ ในส่วนของการหาดอกดินนะครับ กับเห็ดนะครับ อาหารบ้านๆนะครับผม ติดตามรับชมด้วยกันครับ เข้าไปในป่านี่นะครับผม ไปตามไปด้วยกันครับผม ดอกดินครับ พืชตระกูลดอกกระเจียวนะครับ ใต้ดอกจะมีเป็นหัวนะครับ ก็จะเกิดทุกปีนะครับ กลิ่นหอมเหมือนกระชายนะครับ ต้มกินจิ้มกับน้ำพริก อร่อยอร่อยนะครับ วิธีเด็ดก็ดึงขึ้นมาเลยครับ บิดจักหน่อยหนึ่ง นี่แหละครับ ดอกดินครับผม พืชตระกูลดอกกระเจียว นั่นแหละครับพี่น้องนะครับ ดอกดินของเรานะครับ นี่แหละครับ ดอกดินของเราโรยไปแล้วครับ เด็ดเลย นี่ครับ ตัวนี้อีก นี่ ไปครับผม มานี่แหละครับพี่น้องนะครับ ก็เดินมาหาพักใหญ่ๆกัน ก็ได้พอต้มพอแกงนะครับ ดอกดินครับผม นี่นะครับ ก็ได้พอต้มพอแกงกินอยู่นะครับ ไม่ได้ถึงกับได้เยอะนะครับ ยังไงนะครับ ก็อย่าลืมฝากช่องเล็กๆนะครับ ของแรมโบ้สายลุยคนเข้าป่าไว้ด้วยนะครับ วันนี้เดินหาดอกดินครับ เดี๋ยวถ้าเสร็จจากนี้อาจจะไปหาดูผึ้งดูมิ่มอีกครับผม โอเคนะครับ วันนี้ก็เดินทางกลับแล้ว การเดินในป่านะครับ ถ้าไม่เชี่ยวชาญชำนาญการก็พยายามใช้ GPS ให้เป็นประโยชน์ครับ เดี๋ยวหลงนะครับ หลงนี่เดินหาทางออกไม่เจอครับ วนไปวนมาอยู่นั่นนะครับ <laughs> แล้วก็ให้ระมัดระวังเรื่องงูเงี้ยวเขี้ยวตะขอนะครับ ก็ใส่รองเท้า safety นิดนึงนะครับ ในการเดินป่านะครับ แล้วก็พวก Soffell ช่วยได้ครับ พวกยุง พวกริ้น พวกไรพวกนี้นะครับ ไม่แนะนำให้กับน้องๆครับ เดินคนเดียวนะครับ ถ้าแม้แต่ผู้ใหญ่ก็หลงได้คือกันครับ ในการเดินป่า เพราะว่าเราไม่ได้สังเกตหรือจดจ้องแม้แต่จำนะครับ การเดินป่า ป่ามันมีความคล้ายคลึงกันนะครับ อ่ะนะครับ ยังไงก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องแรมโบ้สายลุยคนเข้าป่าอีกรอบนึงครับผม วันนี้สวัสดีครับผม